สวัสดีครับ แมทล้างตา <laughs> อาทิตย์ว่าหันได้2ตัวแมทนี้แมทล้างตาบ่เดียว แมทล้างตา น้องอยู่เป็นคนตกคือเก่าครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก10 นาทีมันก็จะเริ่มตกแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปเมืองกันเลย ครับ จะเริ่มแล้วนะครับผม8 โมงพอดีนะครับ ฝั่งนี้ว่างนะครับผม อันนี้น้าโฟกกับน้องดิวนะครับ คนจะไป ออกันอยู่ฝั่งผุนมัดเลยครับ หัวบ่อครับถ่ายบ่อบ่มีคน กำลังสิเริ่มนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ เงียบบ่ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ คนอื่นขึ้นครับน้องดิวยังเงียบนะครับ เงียบยังอยู่ เอาของกับฝ้าวเฮ็ดออกดีๆตัวเนาะ มาแล้วครับท้าโฟก แล้วโฟกโดนแล้วนะครับ โฟกโดนแล้วครับ น้องดิวก็โดนแล้วนะครับ หลักมาทำหลักมา เฮ้ยดุดจ่อย หมดโอกาสเลย <laughs> หมดโอกาสเลยทีเดียว ฝ่าเอาไปพวก2แต้มเลยนั่น เดือดอยู่ดินี่ ก็ใช้ได้เลยดินี่ เอาอันไหนน้ำเสาเอาบ่ได้ ขุดกระจายทีเดียวเว้ย ดิววัดวืด <laughs> โอ้ฟ้องขึ้นจัดผ่านเลยทีเดียว โอ้เดียดด้วยหมดบ่อแล้ว หมดบ่อแล้วหมดบ่อแล้ว
ปลาหมูครับ สองแต้ม ปลาที่ข้าอยู่หันมันปลดบ่ได้
มาแล้วครับ แต้มที่สองของน้องดิวนะครับ จับปลายคันนำนะดิว จับปลายคันยกกันนะ มันจังขึ้นง่าย มันจังบ่น่วง มันจังบ่หลุดปลา จับโคนมันงัดขึ้นเลย จับโคนคันจักหน่อย เบิ่งกันยาวๆ โอเคนะครับ เดือดใช้ได้อยู่นะครับ ของนั้นก็เอาขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม ขึ้นเรื่อยนะ อันนี้ข้างๆ เสี่ยดิวครับ มา
หลังเดินนะครับ หลังเดิน หลังเดิน
โหดใส่ได้ โหดใส่ได้ โอ้ ทางนี้ขึ้นดีแล้ววะ หัวบ่อไหม อัศจรรย์เลยวะ เดี๋ยว เดี๋ยว จับโคน โคนคัน ยกขึ้น จับ เออ จั่งซั่นล่ะ โดนแล้วนะครับ น้องดิว ใกล้ๆ เลยครับ โคนคันหำ เออ จั่งซั่นล่ะ จับโคนคันจักหน่อย มันสิได้ขุดแล้วตัวนั้น เริ่มเกิดจักหน่อยละ เอาใกล้ๆ เลยทีเดียว ใกล้ๆ เลย ยังเดียว คือได้ยินเสียงดังแกด ไอ้โฟกบ่ โอ้ย โฟกหมานแท้วะ สุดยอดเลยไอ้โฟกอะ ของแท้เนาะไอ้โฟกเนาะ วันนี้โฟกแล้วว่าแล้วสิเป็นที่หนึ่งเนาะ แม่นบ่โฟกเป็นที่หนึ่งเนาะมื้อนี้ เดี๋ยว ให้มันทบฝุ่นนะ ให้มันทบอาทิตย์ก่อนเนาะ ให้มันทบอาทิตย์ก่อนเด้อ โอ้ มันขึ้นดีเรื่อยอยู่เด้โฟก ถามว่าบ่ก็ขึ้นดีอัศจรรย์เลย แสดงว่ามันเอาดีอยู่นี่ สิครึ่งชั่วโมงแล้วเห็นปะ ปลายังขึ้นดีเลย แม่น ได้ 25 นาทีแล้วไหม ปลายังขึ้นเรื่อยๆ อยู่ไหม ถือว่าสุดยอดอยู่เด้นี่ มื้อนี้อากาศมันแจ่มเนาะ แดดเปรี้ยงๆ กับของมักมันเป็นหยังแล้ว ขึ้นเรื่อยๆ เลยเนาะ ถ้ามันนั่นก็พากันขุดโลดวะนี่ ไอ้เซาถ่ายก่อน เดี๋ยวถ้าถ่ายตอนขุดดอก สรุปนะครับ น้ำเช้าเก็บมาได้ 5 แต้มนะครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นคันขุดแล้วนะครับ น้องดิว น้องดิว 5 แต้มนะครับ น้าโฟก 7 แต้มนะครับ น้ำเช้าตอนนี้ก็พากันขุดแล้วครับผม กับเมืองกันนะครับ ขุดยาวๆ หมดมื้อแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวจังสามารถสรุปยอดอีกนะครับ ช่วงขุด ว่าเฮาสิหมานกันบ่ มื้อนี้สิได้เพิ่มอีกจักแต้ม โอเคครับ